สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ ห้า นะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะวันนี้จะมานำเสนอแนวใหม่นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับอ่าจะอธิบายให้ฟังนะเป็นยังไงนะครับดาวโจนส์แต่เดินดีนะเดินดีเดินยอดเยี่ยมมากนะครับ ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวโจนส์ วี ไอ พี เด่นนะครับเด่น เด่นนะครับเด่นเด่นเด่น เลือกที่สี่กับห้านะครับกับห้าเด่นนะ เด่นเอาไปรูดไปวิ่งนะครับสี่กับห้านะ ส่วนชุดวินก็ สี่ห้าหกนะครับวินกับเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ ใครชอบ อ่าตัวรองคือสองใครชอบสองก็มาใส่นะครับวินกันกันไว้นะครับ เรามาจับคู่กันคราวนี้เราเน้นที่สี่กับห้าใช่ไหม อ่าสี่เก้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองสองสี่นะ อ่า ห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้านะ ส่วนตัวรองก็จะเป็นหกนะครับ อืม หกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกนะครับตัวรองนะครับ อ่าครับ ส่วนตัวเด่นจะอยู่ตรงนี้สีสีเหลืองเนี่ย สีเหลืองนะครับเด่นนะตัวรองก็ไม่ใส่สีนะครับส่วนเด่นเด่นทั้งหมดมันก็มีอืม สี่ห้าหกนะครับ ขอเลือกที่ สี่กับห้านะครับเด่นนะเอาไปรูดไปวิ่งนะครับใครรูดไปวิ่งก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับอ่าใครชอบหกก็จัดไปนะครับประมาณนี้ส่วนตัวเจาะเนี่ย ชุดวินเนี่ยดูให้ดีนะครับแม่นมากๆนะชุดวินจับใครเคยได้วินก็จัดวินเลย แม่นๆทั้งนั้นเลยนะครับประมาณนี้นะครับสี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองสองสี่นะครับห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าครับตามนี้เลยนะครับอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอแคปหน้าจอไว้ก่อน เอา อะไรเจน วี พี หรอ เดี๋ยวก่อน งง อะไรเจน วี พี ที่เราเจน วี พี เลขอะไร เอาเก็บไปนะครับเก็บไปนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอดูตรงนี้ก่อน มันซ้ำกันหรือเปล่า อะไรเป็น วี พี ไหม ฮานอย วี พี ด้วยลาว วี พี ไทย วี พี เอาฮานอย วี พี นะ เอา ฮานอย วี พี เอออยู่ตรงนี้ แล้วดาวจีน วี พี ทำไมมาอยู่ตรงนี้เอางงงตัวเองงงตัวเอง อืมดาวจีน วี พี เอาเก็บไปนะครับแคปหน้าจอไปนะ เดี๋ยวมันขึ้นมาก่อนขึ้นมาช้าๆเขาเรียกว่าประมวลผลช้าคอมพิวเตอร์ ดาว วี ห้าแค่นี้พอแล้วนะ หมดแล้ววันนี้ ทำเรียบร้อยหมดแล้ว โอเคนะครับตามนี้นะ ครับขอขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ใครไม่เข้าใจยกมือขึ้น จะยกขาขึ้นเหรอ จะยกตีนขึ้นเหรอ ครับโชคดีโชคดีนะครับอ่า ครับ